รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เก้าสิ่งเก้าอย่างเก้าคำถามที่คุณอยากรู้ว่าหูเราชวนให้คุณได้มาดูว่าคนที่คุณชื่นชมปลื้มจนแทบตายตัวตนแท้จริงเขานั้นเป็นเช่นไร เก้าสิ่งเก้าอย่างเก้าคำถามที่คุณต้องรู้ว่าหูเราชวนให้คุณได้มาดูเรื่องราวเรื่องราวมากมายมากมายดูที่ไหน นั่นนั่นนั่นนายแอส
สนับสนุนโดย The Pizza Company
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนายณ Siam นะคะรายการที่เราจะเจอกันในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะกับอ้อมสุนิสาสุขบุญสังนะคะนายณ Siam คือรายการที่บอกว่าเก้าสิ่งเก้าอย่างในทุกย่างก้าวของแขกรับเชิญของเราจะมีอะไรบ้างคุณจะได้รู้ว่าไลฟ์สไตล์ในอีกมุมหนึ่งที่คุณไม่เคยรู้จักแขกรับเชิญของเราเขาเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมีเก้าสิ่งเก้าอย่างอะไรค่ะ
เขาคนนี้เป็นทั้งดีเจพิธีกร และผู้บริหารหนุ่มไฟแรง เป็นนักแสดงที่ผ่านมาหลายบทบาท แต่ถ้าพูดถึงพระเอกละคร comedy แล้วล่ะก็ต้องนึกถึงเขาเลยล่ะครับ คุณต่าย นัฐฐพนท์ ลียวนิชนั่นเองครับ
แล้ววันนี้นะคะแขกรับเชิญของอ้อมเนี่ยเขาก็ชวนอ้อมมาทำกิจกรรมที่เขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมยามว่างของเขาแต่เขาจะทำมันอย่างจริงจังโดยที่ไม่ได้แคร์ว่าอ้อมอยากทำกับเขาไหมเลย แม่แขกรับเชิญเจอแล้วนะคะ
อ้าวสวัสดีครับพี่อ้อมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่
อืมแม่อะไรครับ
อุป เห็นอุปกรณ์แล้วก็นึกว่ามาค่ายมวย
เฮ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นอันนี้ของเทรนเนอร์ครับเดี๋ยววันนี้มีเทรนเนอร์มาสอนด้วยวันนี้ผมชวนพี่อ้อมมาต่อยต่อยกับผมด้วยวะเนี่ย
เป็นคนไม่ชอบหาเรื่องคน
เอ้ยไม่ใช่ต่อยอย่างนั้นต่อยมวย
เป็นคนไม่มีเรื่องกับใคร เป็นคนป๊อต
อ๋อเหรอจริงเหรอ
เออป๊อต
แต่ดูเก๋ามาก
โอ้โหอีกทีเดียวจะเรียกเลยว่าเก๋าเจ้งแล้วน้องรู้จักไหมคะเก๋าเจ้งเนี่ย
<laughs> อ่า
คือไม่มีอะไรเลย
ครับ
คือแต่มาเนี่ยมันเป็น เออเขาเรียกว่ากิจกรรมเนี้ยคือเป็นกิจกรรมที่ต่ายทำประจำปะ
จริงๆก็ทำประจำนะผมก็ออกกำลังกายด้วยตัวเองแล้วก็บางทีคือวันไหนแบบอยาก
ค่ะ
burn อะไรเงี้ยก็จะจ้างเทรนเนอร์อะไรเงี้ยครับก็มาต่อยแต่ผมไม่ได้ต่อยเป็นจริงเป็นจังนะคือต่อยเหมือนออกกำลังกายมากกว่าไม่ได้แบบกะแบบชิงแชมป์หรือว่าลงแข่งอะไรเงี้ย
เออ อ่า เออหน้าตาไม่น่าชิงแชมป์ด้วยแหละ
เออไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วครับ
คือกว่าจะเออจะต้องแบบคงบังหน้ากันหน้าเลิกอ่ะ
ตลอดตลอดใช่ไหม
เออคงแบบว่าเดี๋ยวหน้าโดนเออเดี๋ยวจมูกคงไม่ได้ชกใครหรอกเออเออเอออยู่เนี้ยพี่ว่าอีกนาน
<laughs> ยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แล้วแล้วปกติมา
ครับ
ใช้เวลากับการออกกำลังอย่างนี้
ชั่วโมงหนึ่งครับชั่วโมงหนึ่งส่วนใหญ่ก็ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งพอไหมคะ
จริงๆต่อยยี่สิบนาทีนี่ก็อ้วกแล้วนะครับ
ใช่ไหม
คือสามยกยกแล้วประมาณแบบเจ็ดนาทีห้านาทีอะไรเงี้ย
มีคนน่ะพี่อ้อมอ่ะพยายามจะลากอ้อมไปให้ได้บอกเฮ้ยเชื่อดิสามนาทีตาย
ครับ ตายตายจริง
มันมันมันหนักมากใช่ไหม
มันหนักมันหนักครับไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเทรนเนอร์เป็นเป้าเงี้ย
ค่ะ
เราต่อยไปเรื่อยๆเตะไปเรื่อยๆก็ไม่เหนื่อยครับแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนเขาให้แบบชกกันจริงๆคือแบบชกแล้วเทรนเนอร์หลบอะไรเงี้ยสองนาทีนี่ก็นาทีครึ่งก็เฮือกแล้วนะ
คือมันต่างกันใช่ไหมถ้าเขาหลบกับเขาไม่หลบเนี่ยอารมณ์มันต่างกัน
มันต่างกัน ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
มันเป็นเคยได้ยินว่ามันเป็นการออกกำลังที่ใช้กำลังได้เยอะมากอย่างไม่น่าเชื่อเหงื่อจะซัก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 
เออใช่แล้วจริงๆคือมันต้องคิดไปด้วยครับ
คิดอะไรอ่ะ
ก็คิดว่าแบบจะหลบตรงไหนต่อยอะไรยังไงอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดเขาอยู่เฉยๆเขาล่อเป้าอย่างเดียวเราไม่ต้องคิดมาก
เราก็มีพักได้ใช่คือเราพักไปด้วยเตะไปด้วยต่อยต่อยพักเตะต่อยต่อยพักเตะอะไรเงี้ย
อ๋อ สำหรับต่ายเนี่ย
ครับ
เสน่ห์ของกีฬาชกมวยคืออะไรคะ
ได้ระบายนะ
เป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนเก็บกด
<laughs> ไม่พอใจพิธีกรแล้วก็อย่างเงี้ย
เออพิธีกรไม่สู้กลับด้วยนะคะก็เดินออกไปเลยคือเป็นคนหนีปัญหาทุกอย่างอยู่แล้ว
ไม่สู้ครับ แล้วก็อยู่ดีก็แบบอัดอัดเข้าเป้าอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนหนีปัญหาทุกอย่างแสดงว่า
ครับผมครับ ครับ
ชกมวยเนี่ยถ้าจะอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะเก้าสิ่งเก้าอย่างนี่คือคอนเซ็ปต์ของรายการใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ชกมวยเป็นหนึ่งในนั้นไหมหรือเป็นแค่งานว่างๆเฉยๆ
จริงๆแล้วมันเป็นเออเป็นสิ่งที่ control ตัวเองว่าเฮ้ยอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งควรจะมาเออต้องมาออกกำลังอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือเรื่องของการออกกำลังใช่ไหมคะ งั้นถ้าเกิดพี่อ้อมนะคะเหมือนเดิมค่ะแทบจะเป็นธรรมเนียมแล้วเราจะบอกคุณผู้ชมว่าเราจะมีอยู่สามอย่างนะคะชื่อฝรั่งซะหน่อย
ครับ ครับ
passion
นะฮะ
idol
ครับ
inspiration
อืม
ต่ายให้คำจำกัดความพี่อ้อมให้เวลาคิดสามวินาทีเพราะระหว่างนี้พี่อ้อมจะหันไปโทษนะคะขอกาแฟเย็นกับผ้าเย็นๆเอามาแปะหัวเหม่งหน่อยนะคะ
<laughs> ขอน้ำเย็นด้วยได้ไหมครับโอเค
ขอผ้าเย็นมาแปะหัวเหม่งด้วยนะคะคือเป็นหัวเหม่งที่จะต้องเลี้ยงด้วยน้ำตลอดเวลา
<laughs> ครับ แต่ดูตัดเข้ากับพวกฤดูกาลพอดีนะ
ดูเหมือนคนแบบไม่ทันสมัยเปล่าจริงๆแล้วผมเพิ่งขึ้น
ซีซั่นนี้ ไปบวชมาพอดี
ไปบวชมาผมเพิ่งขึ้นเลยทีเดียว
จริงๆแล้ว passion เนี่ยผมว่า
ค่ะ
passion มุมผมเองผมว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนแบบขาดจริง ๆ ความจำเป็นคือขาดแล้วตายไหมคงไม่ตายอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเลือกที่จะไม่ขาดก็คงจะพยายามอยู่กับมันตลอดอะไรเงี้ย
คือรักมันซะจนเป็นของประจำ
อ่าใช่ประจำอะไรเงี้ยใช่
จะเป็นอะไรคะถ้าสามอย่างอันนี้พี่อ้อมถาม
ถ้าเช้าตื่นมาเลยผมว่านอกจากแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเป็นพวกอ c เซสซอรี่แว่นตาเป็นเลสเป็นอะไรเงี้ยครับ
ข้อมือ
ใช่
พวกสร้อยข้อมือ
ใช่ใช่ครับ
แหวน
ใช่ครับ
พ่อมเคยเห็นต่ายเนี่ยชอบใส่
ใช่ชอบใส่เลสเป็นอลูมิเนียมไอ้ยเป็นเงินเป็นเงินใช่ครับ
สร้อยข้อมือ อันนี้เป็นเงิน ทำไม
ไม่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 
พิเศษที่ยี่ห้อนี้ด้วยป่ะ
ไม่จริงๆชอบชอบชอบดีไซน์เฉยๆครับ จริง ๆ ผมรู้สึกว่าพอทุกครั้งที่ใส่นาฬิกาหรือว่าใส่แหวนหรือใส่อ c เซสซอรี่มันเหมือนแบบ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เราออกมาทำงานมาทำธุระข้างนอกมันเหมือนเตือนสติว่าเออเราไม่ได้ relax อยู่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ้าวทำไมตอนออกมาไม่มีสติเหรอ
ไม่ไม่มันจะได้ control มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยในในมุมของผมนะ
อ๋อเพราะถ้าอยู่บ้านเราไม่ใส่
ใช่เราจะรู้สึก relax ช้าๆ chill ๆใช่
เราก็เลยมีอันนึงที่จะเป็นเป็นตัวบอกเราว่านี่คือเวลาทำงานแล้วนะ
ใช่คือออกมาแล้วคือไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเงี้ย
ค่ะ
ทุกครั้งที่ผมใส่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้อง active แล้วมันต้องแบบมีระบบมีการวางแผนมีรายละเอียดที่ต้องไปเก็บต้องไปทำอะไรเงี้ยครับ
โอ้เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีคนเจาะยางนะคะถ้าใครอยากเจาะยางต่าย
ครับ
นัฐฐพนท์นะคะไม่ได้ยากเลย
ครับ
ก็ซ่อนนาฬิกา
ลืมเลย
นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้ทำงาน
ออกมาแล้วจะเบลอๆหน่อยนิดนึง
เออนี่มันขาดไม่ได้แล้วล่ะพี่ว่าอันนี้มีปัญหา
งงงๆนิดนึง ครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่รู้สึก
นะคะ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันใช่ก็คือขาดไม่ได้
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับครับ
แต่ว่าไม่ถึงกับตายแต่ขาดไม่ได้ถ้าเลือกได้จะไม่ขาดมันนะคะ
ใช่ถูกต้อง
และมีอะไรอีกไหมคะ passion
เอ่อน่าจะเป็นแอร์นะ
แอร์นี่คือใครคะ
แอร์ไม่ใช่บุคคลนะ แต่ว่าเป็นแอร์แบบแอร์ให้ความเย็นนะ
อ่ะ อ๋อแอร์ เอ ซี เหรอคะ
ใช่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 
air condition เนี่ยนะคะเครื่องปรับอากาศนั่นเอง
ใช่ air condition ครับ เครื่องปรับอากาศเนี่ยขาดไม่ได้
ทำไมคุณถึงขาดไม่ได้
เพราะจริงๆผมรู้สึกว่าตอนนี้
คุณเกิดมาเหมือนสังทองไหม
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
คือเกิดมาพร้อมหอยสังอันนี้คุณเกิดมาพร้อมท่อแอร์
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่คือผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วคือ
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่ happy มากที่สุดนอกเหนือจากการทำงานก็คือการนอนครับ
อืม
คือมันหยุดการคิด
พี่ โอ้ก็
แล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมแบบนอนได้หลับสนิทและนอนได้ก็คือแอร์เท่านั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ
คือถ้าไม่มีก็จะแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยจะหลับหลับตื่นตื่น
โอ้พี่มีวิธีช่วยต่ายนะ
ทำไงครับ
ไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำงาน
ไม่ได้
พักบ้าง
ไม่ได้
พักบ้างถอยออกมาบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่แต่ว่าคือในไลฟ์สไตล์ปกติคือ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ใช่เวลานอนเนี่ย
อ่าฮะ
คือไม่ต้องอยู่แอร์ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเวลานอนใช่
คือใช้ชีวิตปกติไม่มีปัญหา ขอแค่เวลานอนเวลาเดียวสองอย่างและแอร์เป็นเด็กติดแอร์
ใช่ครับ อืม ครับ
และสาม
สามน่าจะเป็นบริษัทนะตอนนี้
บริษัทอะไรคะ
บริษัท Mojito ครับ บริษัท Mojito ก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตรายการทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับทำงาน
อ๋อ เราเคยไปออก The The Giving
ใช่ใช่ก็คือจริง ๆ แล้วผมว่าน่าจะเป็นบริษัท เพราะตอนนี้คือแบบ
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ วันไหนไม่ไม่ได้ไปทำก็คือจะเริ่มแบบ
มือสั่นไหม
แปลกๆมือสั่นมือสั่นแต่จะเป็นคนคิดตลอดนะ
เออมือสั่นมือสั่น
คือตอนนี้คืองานเริ่มเบาแล้วก็จะเป็นคนแบบคิดงานหางานขายงานอะไรเงี้ย
อ่า เคยเคยถามน้องในออฟฟิศไหมว่า
ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้ว
เขาว่ามันหนักไปไหม
มันหนักไปครับทุกคนบอกมันหนักไปถามถาม
เออเคยถามเขาไหม เออเออหยุดคิดบ้างไหม
ทุก
บางทีพี่ว่าเขาอาจจะอยากเอามือแบบ กระแทกกกหูต่ายให้สลบไปสักสามวันว่าเอ้ยพี่ต่ายหยุดคิดหน่อยไหมพวกเราทำงานหนักแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อนะว่าแรกๆมันจะหนักแหละแต่ว่า
ค่ะ
สักพักหนึ่งถ้ามันปรับแบบเข้าระบบได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะทำให้เขาแบบทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นสำหรับชีวิตเขา
มันให้ความสุขอะไรกับชีวิต
ผมว่าทุกครั้งที่คิดและเห็นงานมันออกมาเป็นชิ้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็สำเร็จหรือว่ามีคนแบบ feedback มาชอบหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความสุขอะไรเงี้ย
ค่ะ นั่นคือสิ่งที่ตอบกลับมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของความรักมันอาจจะดูเหมือนว่าไอ้นู่นไอ้นี่ขาดไม่ได้แต่มันก็เป็นองค์ประกอบที่ส่งให้เราดำเนินชีวิต
ใช่ใช่ ครับ อืม
ที่มันจะส่งต่อให้มันมีพลังในแต่ละวันได้เหมือนกัน
ใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นอ้อมมีพลังอันหนึ่งมามอบให้ต่าย
ครับ อะไรครับ
อ่ะน้องส่งมาดิ
คือ
น้องส่งมา กินก่อนต่อยตามหลักมันต้องกินก่อนต่อยหรือต่อยก่อนกิน
ต่อยก่อนเอ้ยกินต่อยก่อนแล้วค่อยกิน
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้ากินก่อนต่อยนี่ก็จะแบบว่าต่อยไม่ไหวนะโอ้โหนี่อุตส่าห์จัดเตรียมมาให้นะฮะ
เออก็กิน คือแต่อย่าคิดว่าพี่เป็นคนใจดี
ทำไมอ่ะ
พอดีว่ามันจ่ายราคาเดียวแล้วมันได้หมดนี่ต่างหาก
ก็เลยจัดไป
ใช่ครับไหนดูดิคนที่เขาจะเบิร์นเนี่ยเขาจะเลือกกินอะไร
อะไรอ่ะ ครับ แต่วันนี้
ลึกๆข้างในมันก็ต้องอยากกิน
ไม่แต่ผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ออกกำลังกายนะก่อนออกกำลังกายสิ่งที่ควรกินเลยคือแป้ง
แป้งเนี่ยจริงๆก็เคยได้ยิน
ครับ ครับ
ว่าจะต้องกินแป้ง สมมติว่ากินขนมปังได้สองแผ่นอันเนี้ยถ้าต่ายกินนะพี่ให้ครึ่งหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ ขอบคุณมากครับ
เปิดไปเลยครับมีพิซซ่ามีขนมปังกระเทียมมีไก่มีสปาเกตตี้
และอันอื่นหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวขอดูดิครับ
ดูดีไหมดูเป็นคนแบบถ้าคนไม่รู้นะคะก็จะคิดว่าเออ
อืม อืม
ทุ่มนะจริงๆเปล่าไม่ได้ว่าทุ่มแต่เขาให้เยอะคุ้ม
อืม อืม เอางี้ดีกว่าผมกินของคุณที่สนับสนุนมาแล้วเนี่ย
นะคะ
ช่วงหน้าเนี่ยมาต่อยมวยกับผมด้วยเนี่ย
โอ้ยตายแรง
ทำไม
ท้าต่อยมวยตลอดอะ
เบาๆเบาๆ
อะไร
คุณจะได้รู้แบบว่า
ดู
มันต้องมีกิจกรรมร่วมกันนิดนึง
โอ้แรงอะ
แรงคือ
เขาไม่ได้เตรียมตัว ตัวแล้วกระดูกเขาก็ก่อนแล้วนะควรจะได้แคลเซียมบำรุงกระดูกด้วยแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้ยโอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันนะคะช่วงนี้ให้ต่ายเขาเกินคุ้มกับชุดของพิซซ่าไปก่อนนะฮะ
ครับผม อือฮึ
ตามที่คุณต้องรู้ว่า
อันนี้อะไร
อันนี้พี่ว่าไก่
ได้มาดูเรื่องราวเรื่องราวมากมาย อยู่ที่ไหน นันนันนันนายแอสยาม